สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเมนูไก่ใต้น้ำหรือว่าการทำอึบไก่ในภาคอีสานนะครับ ส่วนขั้นตอนการทำวัตถุดิบการทำเชิญรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ขั้นตอนที่1ให้เราเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างไปรับชมกันครับ พริกสด พริกแห้งครับ พริกไทยเม็ด หอมแดงครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดซอยครับ ใบกะเพราครับผม ขั้นตอนการทำนะครับ เรานำไก่นะครับ ไก่ตัวนี้จะเป็นไก่บ้านนะครับ ที่ผมนำเสนอนี้เป็นไก่บ้านนะครับ เป็นการทำไก่ใต้น้ำ อึบไก่บ้านนะครับ เราก็นำไก่ มาสับให้เป็นชิ้นก่อนเลยนะครับ การสับ ไม่มีเอกลักษณ์หรือรูปลักษณ์ตายตัวนะครับ แล้วแต่ความถนัดของใครของมัน ผมก็จะเริ่มสับที่น่อง ไปที่ปีก ที่ปีก ไปที่น่อง ทำให้เป็นชิ้น ใหญ่ก่อนนะครับ ในความถนัดของไข่ของมัน ตัวนี้ ไม่มีเอกลักษณ์ตายตัวนะครับ สับได้ ขอแค่เป็นชิ้นพอดีคำ จะชิ้นโตชิ้นเล็ก ได้หมดครับ แล้วแต่ความถนัดความตั้งใจของแต่ละคน นะครับ จากการทำชิ้นใหญ่ เราก็มาสับ ให้เป็นชิ้นเล็ก ให้เป็นชิ้นส่วนที่พอดีคำ แล้วแต่ความเหมาะสม ของแต่ละบุคคลแล้วแต่ความถนัดตัวนี้นะครับ ก็เป็นกระบวนการวิธีที่ผมสับ ขั้นตอนการสับ ขนาด ที่ผมนำมาให้ผู้ชมดูนะครับ แต่ว่าในการเชือดผมไม่สามารถที่จะ ลงได้นะครับ เดี๋ยวผิดกฎ ของช่อง ของ YouTube เขานะครับ ในส่วนนี้ผมก็เปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆ ไม่รีบไม่ร้อน กับเครื่องดื่มเย็นๆคู่กาย เพื่อที่จะทำอาหารให้มีรสอร่อย ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี้เครื่องดื่ม เย็นๆเนี่ยทำให้เราทำอาหารใจเย็นแล้วก็ เหมือนกับว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะครับ <laughs> เมื่อเรา หั่นหรือสับไก่เป็นชิ้นเสร็จ เราก็นำมาพักไว้ก่อนนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไป ผมก็นำพริก มาซอยนะครับ ซอยพริก พริกแห้ง พริกสดนะครับ ที่เราจะซอย ที่เราซอย เพราะว่า เราจะนำไปนะครับ เราจะนำไปโขลก ไปตำให้มันเป็นเครื่องปรุง นะครับ เพื่อที่จะให้เรา โขลกง่ายขึ้นหรือตำง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ซอยผัก ไป ฟังเพลงไป ซอยพริก ซอยผัก นะครับ ดูกันไปช้าๆครับ บางคนถ้าไปเร็ว เดี๋ยวจะไม่ทัน ผมพยายาม เร่งรัดแล้วเป็นสูตรทำง่ายแซ่บอร่อยมากนะครับ สูตรนี้สูตรบ้านๆเลย ทำง่ายด้วย ไม่ยุ่งยาก พ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยครับ ผมการันตีว่าอร่อยแน่นอน แซ่บแน่นอน กับข้าวก็อร่อย กับแกล้มก็ได้ รับรองว่า ได้ทำซ้ำอีกแน่นอน ทำให้แฟนกิน แฟนก็จะ บอกให้ทำซ้ำอีก ทำให้เพื่อนกิน เพื่อนก็จะบอกให้ทำซ้ำอีกนะครับ <laughs> สำหรับตัวผมชอบทำกับข้าวอยู่แล้วนะครับ การทำกับข้าวของผมนี้สูตรหรือเอกลักษณ์การทำของผมจะไม่ตายตัวนะ แต่ว่า ผมก็จะทำในรูปแบบ จะพูดยังไงล่ะ ไม่ตายตัวเลยสักครั้ง แต่ในรูปลักษณ์เอกลักษณ์ของผมก็จะมีบางอย่างที่ตายตัวเช่นรสชาติอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมปรุงแล้วผม ยังไม่พอใจกับ การปรุงของผม ผมก็จะเติมปรุงแต่งไป เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะซอยผักเสร็จแล้ว เรามาดูขั้นตอนต่อไป แล้วก็ นำพริกไทยเม็ดลงครกได้เลยครับ พริกไทยเม็ดลงไปเสร็จ เราก็ตามด้วยพริกสด พริกแห้ง ข่าตามลงไปครับ ตะไคร้ ตามลงไปครับ เป็น สมุนไพรพื้นบ้าน ของบ้านเรา หอมแดง ตามลงไปครับ จากนั้นแล้วเราก็ ตำไปเลยครับ ก็ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะครับ เอา หยาบๆระดับหนึ่งก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดมาก เนี่ยของผมได้แค่นี้ ขั้นตอนต่อไปผมก็ใส่ ผงชูรส รสดี น้ำตาลนิดหน่อยครับ เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติไก่ เติมน้ำปลานิดนึง แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันในครกเสร็จแล้ว เราก็มาเทใส่ไก่ที่เราสับเป็นชิ้นไว้นะครับ แล้วเราก็ใช้มือขยำ ในส่วนนี้ผมไม่ได้ใส่ถุงมือก็จะออก แสบๆมือจากพริกสดพริกแห้งนิดนึงนะครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือในการทำอาหารทุกครั้ง ต่อไปผมก็ใส่เป็น ใบมะกรูดที่ผมซอยไว้นะครับ ขยำให้เข้ากัน ต่อไป เราก็ไปเทลงใน หม้อนึ่ง หม้อนึ่งตัวนี้จะเป็นหม้อนึ่งที่เราใช้ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ นี่นะครับ หลังจากเทแล้วก็ จะประมาณนี้ นะครับ ต่อไปแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป ให้ท่วมนะครับ เติมให้ท่วม ชิ้นไก่ที่เราใส่ไว้ในหม้อนะครับ ต่อไป เราก็ ติดไฟแก๊สใช้ไฟแรงนะครับ เราก็นำน้ำที่สะอาดใส่หม้ออีกใบหนึ่ง ไปวางปิดฝาหม้อไว้นะครับ ตัวนี้แนะนำให้เป็น ฝาหม้อที่พอดีกับขนาด ปากของหม้อนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ ไอน้ำรั่วไหลออกมานะครับ หลังจาก สุกได้ที่สักพักหนึ่ง สัก 30 นาที แล้วก็ ใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ลงไป แล้วเราก็ ตั้งน้ำค้างไว้ หลังจากนั้นผมก็มีโอกาสได้ล้างขวดนมลูกผมนะครับ สัก 5 นาที 10 นาที แล้วเราก็มา ปิดไฟเพื่อที่จะนำ ไก่ใต้น้ำลง หลังจากการนำไก่ใต้น้ำออกมาแล้ว เราก็มาจัด เสิร์ฟ ให้กับคุณภรรยาของเรา ได้ลิ้มรส ความแซ่บ ได้เลยนะครับ เชิญชมครับ เนี่ยเป็นหน้าตาของไก่ใต้น้ำนะครับ หรือว่าอึบไก่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกินเที่ยวไปกับพ่อนายและน้องชีวาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ